สวัสดีจ้า แม่ไก่มาแจ้งข่าวอีกแล้วเนาะค่ะ ครม.ให้ชาวนาครัวละหมื่น สู้โควิดพาณิชย์หวั่น น้ำมันขวดแพงหลังราคาปาล์มพุ่งนะคะ คณะรัฐมนตรีไฟเขียว สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท แจกเงินให้ชาวนา สี่จุดหก ล้านครัวเรือน ครัวเรือนละ หนึ่งหมื่น บาท เป็นค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าว ส่วนอีก หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ล้าน ชดเชยดอกเบี้ยโรงสี และยังอนุมัติเงิน อีกกว่า สี่พัน ล้านประกันราคาปาล์ม ชี้ต้องป้องกันก่อน แม้ราคาปาล์มวันนี้จะพุ่งสูงกิโลละ เจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะคะ ด้านพาณิชย์ขอความร่วมมือน้ำมันปาล์มขวดตรึงราคาช่วยผู้บริโภคนะคะ นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อนก็เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้เพิ่มกรอบวงเงินงบประมาณโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองห้าหกสามทับหกสี่ วงเงิน สองหมื่นแปดพันสี่สิบหก ล้านบาท เพื่อนำไปจ่ายให้กับชาวนาที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรใช้เป็นค่าบริหารจัดการและพัฒนาผลผลิตในอัตราไร่ละ ห้าร้อย บาท สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ หรือไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อครัวเรือน เพื่อช่วยเหลือชาวนาที่กำลังได้รับความเดือดร้อนจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ประมาณ สี่จุดหก ล้านครัวเรือนนะคะ สำหรับการดำเนินโครงการนี้กรอบวงเงิน ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาทภายใต้ระยะเวลาตั้งแต่เดือนสิงหาคม หกสาม ถึงพฤษภาคม หกสี่ นะคะ โดยกำหนดระยะเวลาการจ่ายเงินตั้งแต่เดือนสิงหา หกสาม ถึงเดือนเมษายน หกสี่ ที่ผ่านมา ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบโครงการไปแล้วและอนุมัติจ่ายเงินไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ วงเงิน สองหมื่นแปดพันสี่สิบหก ล้านบาท จึงยังเหลือวงเงินอีกครึ่งหนึ่งที่ต้องเร่งดำเนินการ เพราะชาวนาส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า รวมถึงสามารถช่วยเหลือบรรเทาค่าครองชีพให้กับชาวนาได้ กระทรวงพาณิชย์จึงได้เสนอคณะรัฐมนตรีเห็นชอบดำเนินการ ส่วนที่เหลือ นอกจากนี้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ หกสี่ งบกลางรายการเงินสำรอง จ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นนะคะ จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดเก้าห้า ล้านบาท สำหรับโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการการค้าข้าว ในการเก็บสต็อกของปีการผลิต หกสิบทับ หกหนึ่ง จำนวน สองแสนสองหมื่น บาท และปีการผลิต หกหนึ่งทับหกสอง จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดเจ็ดสาม ล้านบาท ในส่วนที่ยังไม่ได้รับการเบิกจ่าย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือก และเพิ่มสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการการค้าข้าวดูดซับผลผลิตข้าว โดยมีปริมาณเป้าหมายรวม ห้า ล้านตันนะคะ ระยะเวลา สองถึงหก เดือน ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี อนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวปาล์มน้ำมันนะคะ ปี หกสี่ วงเงิน แปดพันแปดร้อยเจ็ด จุด ห้าสี่ ล้านบาทนะคะ โดยกระทรวงพาณิชย์ขอจัดสรรงบประมาณเบื้องต้น สี่พันหกร้อยสิบสามจุดศูนย์สี่ ล้านบาทก่อน เนื่องจากปัจจุบันราคาน้ำมันปาล์มปรับตัวสูงกว่าราคาประกันรายได้อยู่ที่กิโลกรัมละ หกบาทเก้าสิบ สตางค์นะคะ แต่รัฐบาลก็ยังจำเป็นต้องดำเนินโครงการประกันรายได้ให้ให้กับชาวสวนปาล์มน้ำมันปี หกสี่ อย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อรองรับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น ทั้งนี้โครงการปี หกสี่ ใช้หลักการเดิมเช่นเดียวกับปี หกสอง ถึง หกสาม นะคะ ก็คือโครงการประกันรายได้ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ หรือกิโลกรัมละ สี่ บาท คุณภาพน้ำมัน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ และเป็นพื้นที่ที่ผลผลิต ไปแล้ว สาม ปีขึ้นไปนะคะ ที่ให้ผลผลิต สาม ปีขึ้นไปนะคะ ระยะเวลาโครงการตั้งแต่เดือนมกราถึงกันยายน หกสี่ ขณะที่ผลการดำเนินการโครงการปีการผลิต หกสองทับหกสาม นะคะ ก็คือเดือนสิงหาคม หกสอง ถึงเดือนธันวาคม หกสาม อันนี้ธกสได้จ่ายเงินประกันรายได้ให้แก่เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันไปแล้วนะคะ รวมวงเงินกว่า เจ็ดพันส สองร้อยยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ ก็คิดเป็น ห้าสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินที่ตั้งไว้เพื่อการจ่ายชดเชยส่วนต่างเกษตรกรนะคะ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท ด้านนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายในได้รายงานสถานการณ์ราคาปาล์มน้ำมันสดที่เกษตรกรขายได้ว่า ราคาปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจากกิโลกรัมละ สามบาทถึง สามบาทห้าสิบสตางค์ในช่วงกลางปี หกสาม เป็นกิโลกรัมละ เจ็ดบาทในช่วงปลายปี หกสาม และทรงตัวอยู่ที่ระดับสูงกิโลกรัมละ เจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ในปัจจุบันนะคะ ซึ่งเป็นโอกาสดีที่ชาวสวนปาล์มจะมีรายได้จากการขายผลผลิตมากขึ้น จึงขอให้ชาวสวนปาล์มบำรุงรักษาต้นปาล์มให้มากขึ้น เพื่อจะได้มีผลผลิตเข้าสู่ตลาดเพิ่มขึ้นในระยะต่อไปนะคะ อย่างไรก็ตามราคาผลปาล์มน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นส่งผลให้ราคาปาล์มน้ำมันดิบเพิ่มสูงขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ล่าสุดก็อยู่ที่กิโลกรัมละ สามสิบเก้า บาท ซึ่งอาจมีผลต่อเนื่องให้ราคาน้ำมันปาล์มบรรจุขวดในท้องตลาดปรับสูงขึ้น ก็เป็นขวดละ สี่สิบหกถึงสี่สิบแปด บาท ก่อนหน้านี้ก็คือขายอยู่ที่ สามสิบเก้าถึงสี่สิบสอง บาทเนาะจ้ะเนาะ อู้ ขึ้นหลายบาทอยู่ด้วยเนาะจ้ะเนาะ คาดว่าสถานการณ์ดังกล่าวก็จะเกิดในช่วงสั้นๆ เพราะผลปาล์มออกมาเพิ่มขึ้น จนสู่ภาวะปกติในเดือนมีนาคมนี้ จึงขอโอกาสนี้ให้กับให้กับเกษตรกรชาวสวนปาล์มได้ขายผลผลิตในราคาสูงขึ้น และในส่วนของผู้บริโภค กรมจะประสานผู้ผลิตและผู้ค้าส่งน้ำมันปีก เอ่อ ผู้ค้าปลีกน้ำมันปาล์มนะคะ เพื่อการบริโภคเพื่อตรึงราคาให้ได้นานที่สุดเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็คือเนื้อหารายละเอียดของข่าวเนาะจ้ะสำหรับวันนี้แม่ไก่ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไก่ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวนา